ที่สื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมีคนบอกว่า มันก็สะท้อนคุณภาพของประชาชนหรือเปล่า จะว่าอย่างไงเราจะมาโทษสื่อเขาก็บอกว่าประชาชนเป็นอย่างไร
ผมว่าในประเด็นนี้เนี่ยนะครับเวลานี้สื่อเองเนี่ยจะเริ่มควรจะต้องรู้ตัวแล้วนะครับว่าประชาชนนั้นมุ่งหวังในสื่อมากกว่าที่สื่อทำ อันนี้เนี่ยจะไปบอกว่าประชาชนเหมือนกับประชาชนเห็นจะไม่ได้ แต่มันเริ่มเสียงมันเริ่มจะมีมากขึ้น แล้วดังขึ้นอย่างที่ผมได้พูดเมื่อกี้นี้ว่าเราต้องสมัยก่อนเราคงไม่มีโอกาสมานั่งพูดกันอย่างนี้ในการวิจารณ์สื่อ แต่ในเวลานี้เนี่ยแล้วเสียงอย่างนั้นไม่ใช่ใน 2-3 คนที่หรือ4 คนที่นั่งอยู่ที่นี้เท่านั้นแต่เสียงทั่วๆไปเนี่ย นะครับ
อาจารย์รู้สึกอย่างนั้น
เนดูผมอ่านหนังสือพิมพ์เนชั่นสุดสัปดาห์มา 2-3 วันนี้ มีดาราคนหนึ่งนี่ ถูก แกร้องเรียนเลยและแกประนามสื่อด้วยว่าเขามาเรียกแกว่ามาม่าสั่งดารามาม่าสั่ง แกกล้าพูดเลยสมัยก่อนนี่ไม่มีแล้วครับดารานี่ไม่กล้าหือกับสื่อมวลชน
ครับ
หรือหนังสือพิมพ์แต่สมัยนี้มันหมูเริ่มจะไม่กลัวน้ำร้อนแล้วนะครับ
ผมว่าจริงอาจารย์เพราะขณะนี้เนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์สื่อค่อนข้างมาก
ครับ
คนวิพากษ์วิจารณ์
สื่อ
คนมุ่งหวังสื่อสูงกว่าที่สื่อกำลังปฏิบัติอยู่นะ
อาจารย์ฮะผมว่าต้องยุติ
ตกลงถ้าบอกว่าประชาชนเป็นอย่างไรสื่อเป็นอย่างนั้นอาจารย์คิดว่าอันนี้ใช้ไม่ได้ตอนนี้
ไม่ใช่แล้ว
ไม่คืออย่างนี้ผมคิดว่ามีส่วนจริงอยู่เหมือนกันจะไม่ใช่ไม่ได้เหมือนอย่างประชาธิปไตยเนี่ย
ไม่ใช่อ๋อครับ
ได้ผู้บริหารยังไงได้สสยังไงเนี่ยก็สะท้อนถึงประชาชนนี่ก็พูดกันแบบทั่วๆไปนะซึ่งอาจจะไม่จริง
ครับ
100% สื่อก็เหมือนกันถ้าหากว่าสื่อ ในลักษณะที่เรียกว่าออกมาที่ อคติอย่างมากแล้วถ้าในหลายประเทศเนี่ยเขาจะไม่ซื้อเลย เขาจะปล่อยให้ตายซากไปเลยของเรานี่ก็ยังมันสะใจอยู่นะทั้งที่ไม่นั้น
แต่สะท้อนหรือเปล่าว่าเมื่อชาวบ้านอยากด่านักการเมืองเนี่ยเพราะสื่อด่านักการเมืองเนี่ยชาวบ้านรู้สึกแหมพอสบายใจเพราะฉะนั้นก็อาศัยสื่อด่านักการเมืองแทนชาวบ้านสื่อจับอารมณ์ชาวบ้านได้สื่อก็เลยทำอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้จะ
ครับ ประเด็นที่ผมจะพูดคืออย่างนี้ฮะผมพูดมานานแล้วว่าระบบการศึกษาของเราเนี่ยพยายามไม่ท่องจำ เพราะนั้นจึงคิดวิเคราะห์เนี่ยไม่ค่อยมากนักเมื่อเป็นอย่างนี้นี่ชาวบ้านรับอะไรมาก็เอาตามนั้นจึงปลุกกระแสได้ง่ายไปปนเประหว่างข่าวสารและความรู้ซึ่งมันคนละเรื่องนะฮะข่าวสารต้องวิเคราะห์ก่อนที่จะเป็นความรู้แต่คราวนี้ผมอยากพูดอย่างนี้ฮะต้องยุติธรรมกับสื่อเหมือนกันอย่างเช่นอันนี้ข้อบังคับว่าโดยจริยธรรมแห่งวิชาหนังสือพิมพ์ สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติพ.ศ. 2541นี่ก็มีออกมาตั้งหลายสิบข้อนะแล้วพยายามที่สุดอย่างตัวอย่างสั้นๆข้อ 4 หนังสือพิมพ์ต้องยึดถือข้อจริงข้อเท็จจริงความถูกต้องแม่นยำและความครบถ้วนข้อ 5 หนังสือพิมพ์ต้องนำเสนอข่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะโดยไม่หาผลประโยชน์ของตนหรือหมู่คณะข้อ 6 หนังสือพิมพ์ต้องแสดงความพยายามในการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอะไรพวกนี้ที่ว่านะสารแล้วอย่าไปปนเลยต่างๆเลยแล้วยังมีอันนี้
ครับ
ธรรมนูญสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติพ.ศ.
2540 มีมาตรการที่จะจัดการหนังสือพิมพ์ที่อาจจะนอกลู่นอกทาง
ตกลงหวังได้ไหมอันนี้หวังได้ไหมครับ
แต่ผมไม่ อันนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยมีปัญหานิดหนึ่งเพราะว่าที่ดูที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยละเมิดทั้งหมดเนี่ยข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 11 12 ละเมิดเกือบหมดรวมแต่เพียงข้อ 20 ผู้ประกอบวิชาชีพหนังสือพิมพ์ต้องไม่ประพฤติปฏิบัติใดอันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียกิตติศักดิ์แห่งวิชาชีพจะไปรับสินบนไปรับรถยนต์เขา
ตกลงถ้าอาจารย์ไม่มั่นใจตรงนั้นเนี่ยทางออกคืออะไร
คือผมคิดว่าอย่างน้อยเป็นความพยายามนะฮะแต่ก็เหมือนรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ก็ต้องพยายามให้มันใกล้เคียงที่สุด
แต่
ผมคิดอันนี้ต้องให้เครดิตกับสื่อที่พยายามจะทำให้ดีขึ้น
แล้วทางออกคืออะไรอีกครับเพราะว่าจะให้แมลงวันตอมแมลงวันได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้พระเขาก็บอกแมลงวันก็ไม่ตอมแมลงวันแล้วเนี่ยจะให้สื่อตอมแมลงวันแมลงวันตอมแมลงวันไหมครับ
อย่างงี้เอาอย่างนี้ผมเรียนให้ทราบนะมีเพื่อนผมคนหนึ่งทำสื่อเมื่อเจอสื่อฉบับหนึ่งบอกว่าโอ้โหพี่ทำอย่างนี้พวกผมก็แย่สิ คือวิพากษ์วิจารณ์อีกคนว่าพี่ทำอย่างนี้พวกผมก็แย่หมายความว่า
ก็พูดได้แค่นั้นอาจารย์
ก็พูดได้แค่นั้นใช่พูดแค่นั้น
พูดได้แค่นั้นไม่ได้มีปฏิกิริยาอย่างอื่นแต่อาจารย์ในหัวข้อนี้ผมก็ได้รับตอนที่
ครับ
นะ
ผมได้รับมอบหมายให้ยกเลิกกฎหมายพรบการพิมพ์เนี่ยทางสมาคมนี้เอานี้มาให้ผมดูผมก็ถามเขาว่าตั้งแต่มีข้อบังคับนี้มาเนี่ยเคยทำอะไรบ้างไหมยังไม่มี
เดี๋ยวนี้ผม
ครับ
ยังไม่มีเลย
ต้องค้านนะครับ
อย่างนี้ฮะมี
เดี๋ยวก่อนผมต้องค้านเพราะผมเป็นกรรมการสภาการหนังสือพิมพ์แล้วมันมีกรณีที่พิสูจน์มากมาย
ฮะ
ที่เราทำกันอยู่
ยังไม่มีข่าวออกมาเลย
ว่าก็อันนี้ก็แล้วแต่ อาจจะเป็นอันว่าที่ข่าวก็มีนะครับแต่ท่านอาจจะไม่ได้ติดตามมากละมั้ง นะครับเพราะผมก็ไม่อยากจะเอาเรื่องที่บางเรื่องที่พูดมันไปแล้วแล้วทำกันอยู่ เรื่องของสภาพรรคความหวังใหม่ร้องเรียนมา
ที่ LA ใช่ไหมที่ลอสแอนเจลิส
ครับ PLA เราก็สอบสวนให้แล้วก็ตำหนิติเตียนให้ มาทำนะครับผมคือบอกว่าอย่าไปพูดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้นี่มาถึงเรื่องพระกฎหมายพระราชบัญญัติการพิมพ์มันก็ต้องคิดกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
มันต้องคิดในแง่ของเรื่องเสรีภาพหนังสือพิมพ์หรืออะไรต่างๆนานา
ผมมีเวลาอีกนิดเดียวตรงนี้เนี่ยเราจะโทษสื่ออย่างเดียวก็ลำบากเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่านักการเมืองบางคนก็ดีผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับบางคนก็ดี ก็ ใช้สื่อหรือว่าไปเบียดบีบสื่อเหมือนกันถ้าแบบนี้ไม่ให้โฆษณาแบบนี้ตัดเวลาแบบนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นว่าโฆษณาไม่เข้าเขาก็จะต้องดิ้นรนที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะไปโทษสื่ออย่างเดียวถ้าหันกลับมาดูนักการเมืองเองก็ดีธุรกิจเองก็ดีเนี่ยไปบีบสื่อแล้วก็ทำอยู่
มันผมอยากจะขอประทานโทษนะครับมันคิดฟังอาจารย์พูดแล้วมันคิดถึงคำพังเพยที่ว่าฝนตกขี้หมูไหลครับ นะครับผมตกนะครับมันพอกันล่ะครับมันผสมกันไป
พอกัน
นี่ผมพูดตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาครับ
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันขนมจีนผสมกับน้ำยาล่ะครับ
ผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ผมถือว่า เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและของสื่อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสสรเราก็ร่างไว้ในมาตรา 39 แล้วในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือของสื่ออื่นนั้นสะท้อนให้เห็นความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
เมื่อใดก็ตามที่เสรีภาพอันนี้ถูกจำกัดนะนั่นก็คือประชาธิปไตยกำลังถูกจำกัด เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีทางเลยเห็นด้วยกับการที่ไปกำจัดเสรีภาพของสื่อ แต่ผมเห็นด้วยกับหลักการว่าสื่อต้องมีจรรยาบรรณสื่อต้องคุมกันเอง สื่อต้องรับผิดชอบ
ใช่
สื่อต้องมีวินัย มิฉะนั้นสื่อจะเป็นตัวทำลายประชาธิปไตย
ครับ
ใช่อันนี้ถูกอันนี้ถูก
และเป็นอนันตริยกรรมทางการเมืองนะเป็นอนันตริยกรรมทางการเมือง
อันนี้ถูก ใช่
ที่อภัยให้ไม่ได้